วันนี้เป็นวันที่อากาศเย็นมากทุกคนต้องหาอะไรอุ่นๆกินนะคะ วันนี้น้องแก้วทำเมนูแจ่วปลานะคะแจ่วปลาแจ่วอร่อยอร่อยเหมือน ทางลาวนะคะ ส่วนเมนูของพ่อกำนันก็จะมี ข้าวต้มนะข้าวต้มทรงเครื่องค่ะ นี่ใส่ต้นหอมไปก่อน นี่ที่สำคัญต้องใส่นี่ด้วยนะ ใบ ส้มปล่อยใช่ไหมเขาเรียกส้มปล่อยส้มพอดีส้มปล่อยหรือส้มอะไรนะ ถ้าทางลาวจะเรียกว่าส้มปอน <laughs> ส้มปอนหรือส้มปล่อยนี่ต้องใส่นี่ด้วยมันจะส้มๆอร่อยนี่เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะเดี๋ยวกลับกล้องให้ FC ดูว่าหน้าตาเป็นแบบไหน นี่เลยค่ะ เมนูแจ่วปลาของน้องแก้วนะคะ นี่เลยเป็นแบบนี้นะคะ เมนูแจ่วปลา นี่จะเป็นตอนใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยนะปลาน้ำทา ปลาที่ประเทศลาวนะ อีแม่เอามาเจ้า เป็นตอนแบบนี้เลย นะที่ใส่อย่างนี้เพราะว่ามันจะมีความ เปรี้ยวความเค็มนะคะ นี่ ยอดส้มปอนส้มปล่อยเนี่ยนะคะ จะทำให้ออกเปรี้ยวนิดๆนะอร่อยค่ะนี่ เมนูบ้านๆแต่อร่อยบอกเลย ใครที่ยังไม่ลองนะ ลองทำดูนะ เมนูนี้อร่อยนะน้องแก้วกินบ่อยมาก แล้วคือบรรยากาศอะบรรยากาศมันได้ด้วยนะ บรรยากาศแบบนี้ต้องสดร้อนๆนะคะ ร้อนๆอร่อยอร่อยหอมๆแล้วที่สำคัญนะน้องแก้วจะทอดอันนี้ด้วยไก่หรือว่าสาหร่ายนี่อันนี้มันเป็นสาหร่ายน้ำจืดนะคะ นี่เป็นแผ่นแบบนี้สาหร่ายน้ำจืด อันนี้คือยังไม่ได้ทอดนะยังไม่ได้ทอดนี่ถ้าทอดออกมาแล้วมันจะกรอบอร่อยนะคะ กินกับแจ่วปลากินกับน้ำพริกนะคะน้ำพริกทุกอย่างเลยน้ำพริกมะเขือยิ่ง โอ้โหน้ำพริกมะเขือเทศอะค่ะ ยิ่งอร่อยเลยบอกเลย ตำแจ่วมะเขือส้มตำแจ่วมะเขือเทศ <laughs> เดี๋ยวมาลองกินกันนะคะทุกคน มาทำเมนูจิ๋วไก่ เจียวไก่นะคะทอดไก่ก็คือสาหร่าย <laughs> เมนูสาหร่าย เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู เปิดไฟให้กลางๆนะ อย่าแรงนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ คือทอดแป๊บเดียว นี่ ทีละสองแผ่นก่อนนะคะ พอให้น้ำมันมันแบบว่าขึ้นมาแล้วก็จุ่มลงไปได้เลย เดี๋ยวปรับก่อน น้ำมันได้ที่แล้วค่ะ จุ่มลงไปเลยเห็นไหม จุ่มนิดเดียวนะคะ จุ่มนิดเดียวแล้วก็เอาขึ้นเอามาพักไว้ข้างๆกระทะ แล้วก็จุ่มอันใหม่ นี้ทำไปเรื่อยๆนะคะ นี่ เอาไว้ข้างกระทะอย่างนี้ แล้วมันจะกรอบอร่อยนะคะ ถ้าไม่รีบนะมันจะไหม้นะคะ นี่เอาขึ้นมาแบบนี้ นิดหน่อย นิดหน่อย อย่างนี้เลย เขาเรียกว่าอังกระทะนะคะ อังกระทะ จะมีความหอมขึ้นมาเลย นี่ ถ้าของทางหลวงพระบางนะ มันจะบางนิดเดียว บางจริงๆ นะคะ อันนี้ก็เป็นของทางหลวงน้ำทา เป็นแบบนี้เลยค่ะ เรียบร้อยละ ทอดเสร็จเรียบร้อย หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย และกรอบๆ มันกรอบ มันอร่อย เดี๋ยวจะกินให้ดู คือกรอบมาก นี่ เห็นไหม พอสุกแล้วมันจะหักเปาะ หักเปาะได้เลยนะ กรอบอย่างนี้เลย กินกับข้าวเหนียว กินกับน้ำพริกนะ บอกได้เลยว่าอร่อยจริง แซ่บหลาย